คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ เป็นวันครบรอบวันเกิดของกัปตันเคน พิชาอุทรานะฮะ ซึ่งวันนี้ไหนๆเป็นวันครบรอบวันเกิดของพี่เคนแล้วนั้นนะครับ เมืองทองทีวีของเรามีคอนเทนต์ของพี่เคนนะฮะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนที่ตามติดสตอรี่ของพี่เคนพิชาอุทราจะเห็นได้ว่าเขากลับไปที่เชียงใหม่นะครับ เขามีเปิดร้านอาหารที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้คุณแม่แล้วก็ให้น้องชายนะครับทำธุรกิจอยู่ที่นู่นนะฮะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่เคนกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับ ถึงร้านอาหารสไตล์แคมปิ้งของเจ้าตัวที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
อ๋อเปิดเปิดร้านให้ให้แม่กับน้องครับ
อุ้ยน่ารักจังเปิดร้านอะไรฮะ
อ่าเป็นร้านจิ้มจุ่มพี่จิ้มจุ่มแล้วก็พวกกับข้าว
ทำไมถึงเป็นจิ้มจุ่มอ่ะ
มันมันเข้ากับพวกไอ้สายพวกสายแคมปิ้งผมชอบสายแคมปิ้งไง
อ๋อเออเออใช่พี่เห็น feel มันเหมือนเป็นเหมือนกลางตรงกลางเต็นท์นะคือเราชอบเองหรือแม่อยากอยากมี
ผมมาชอบไม่ตอนแรกอ่ะเขาจะเปิดอ่าไอ้ร้านโซนข้างใน
เออ
แล้วก็พอดีมันมีพื้นที่ว่างตรงนั้นผมก็เลยขอเช่า เขาเพิ่มแล้วสรุปแล้วข้างในไม่ได้เปิด มาเปิดข้างนอกแทน
อ่า
ใช่ครับ
ก็เป็นจิ้มจุ่ม
ใช่เป็นน้ำจุ่มแล้วก็พวกกับข้าวนี่นิดหน่อยพี่ แล้วก็ส่วนมาก
อาหารเหนือ
ไม่เชิงอาหารเหนือพี่ก็แค่แบบพวก
อืม
กับคงกับแกล้มอะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อคนแบบว่าเขาคนทำงานอะเขาผ่านเส้นนั้นไงเขาจะเอาแวะกินพวกจิ้มจุ่มส่วนมากจะเป็นจิ้มจุ่ม
อื ม ใครทำมาจิ้มจุ่ม
เอ่อป้าครับป้ากับแม่ป้ากับแม่
ป้า มีสูตรอยู่แล้ว
แต่หมายถึงส่วนส่วนมากที่แบบว่าลูกค้าสั่งแบบ เป็นหลักนะก็จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มส้มตำพวกอะไรเงี้ยครับ
อ่า กลับบ้านไปก็เลยไปเสิร์ฟใช่ไหม
ใช่ไม่มีอะไรทำครับพี่
ได้กินเองไหม
กินครับกิน
อร่อย
ไม่ก็ลองแบบลองลอง test ดูว่า
เออ
ว่าไอไอแนวที่เราชอบอะไรเงี้ย ปลาอย่างปลาร้าที่เราชอบอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบก็ให้เขาเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม อ๋อเปิดมากี่กี่เดือนแล้วเคน
ๆเดือนเพิ่งจะเดือนกว่าเดือนเดือนไม่กี่วันเดือนอีกสามวัน
เดือนกว่า เป็นไงกระแสตอบรับ
ก็เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มคือ
เออ อยากให้แม่มีอะไรทำ
คน อยากให้ให้เขาได้มีรายได้หมายถึงว่าซับ support ทางเขาด้วยนะแล้วก็น้องชายด้วย
อืม
ใช่
อยู่ตรงไหนร้าน
อยู่ตรงเอ่อหน้าเทศบาลแม่ริมครับ
โอ้โหแม่ริมด้วยอะ
ไม่มันไอตรงนั้นนะส่วนมากจะไม่ค่อยมีวัยรุ่นสักเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบว่าวัยวัยคนทำงานมากกว่า
อ๋อ อืม
เวลาเขาไปทำงานแล้วก็เขาจะผ่าน เส้นสันทรายเงี้ยไปแม่ริมหรือว่าผ่านเส้นแม่ริมกลับไปสันทรายอะไรเงี้ย
อืม แต่ช่วงปีใหม่แม่ริมน่าจะปังมากเลยนะ
ใช่พี่ไออยู่นั่นก็ถ้าออกจากร้านไปหน้าร้านใช่ไหมซ้ายมือแล้วก็ออกขวามือก็เส้นขึ้นไปม่อนแจ่ม
เออ เอ ม
ใช่
นะดีละมันจะได้มีเหตุผลที่ทำให้เวลาวันหยุดเคนอยากจะกลับไปเชียงใหม่ <laughs> เยอะขึ้น
<chuckles>
เออ
ก็กลับไปช่วยเขาดูแหละพี่ เพราะว่ามัน มันยัง อย่างตอนที่ผมกลับไปนะ ก็ยังไม่ครบเดือน
อ่าชื่อร้านอะไรมีชื่อไหม
สามเจ็ด Camping Station ครับ
สามเจ็ด Camping Station มีชื่อเพจไหม
Station ใช่ครับ มี มีครับ
เพจชื่อว่า
ก็นี่เลยครับ
อ่าฮะ
สามเจ็ด เลย ใช่
แล้ว ฝากถึงแฟนคลับแถวแถวเชียงใหม่ด้วยนะเออ
ก็ถ้า อยากลองไปชิม เอ่อ ฝีมือทางร้าน อะไรเงี้ย ก็ก็เชิญไปได้เลยนะครับ
เออ
แล้วก็มีอะไร ติหรือว่าอยากจะบอกอะไรก็
อืม
ทางผ่านทางเพจได้เลยครับ หรือว่า
อ่า
เจ้าของร้านที่ ที่อยู่ที่นู่นได้เลย
ครับหรือถ้ากรุงเทพอยากจะสั่งจากที่นู่นมากินได้ไหม
ครับ น่าจะบูดนะพี่ <chuckles>
ครับอันนี้เป็นธุรกิจเล็กๆที่พี่เคนทำนะฮะเออไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ครับ ฝากอุดหนุนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
แหมเป็น ร้านอาหารจิ้มจุ่มสไตล์แคมปิ้งนะครับ ใครที่อยู่แถวๆใกล้ๆแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็อย่าลืมแวะไปรับประทานอาหารก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนคุณแม่ของพี่เคน Picha Autra ไปไกลๆด้วยนะฮะถ้าเกิดว่างเว้นจากการฝึกซ้อมหรือมีโปรแกรมหยุดนะฮะเราจะเห็นได้เสมอว่าพี่เคน Picha Autra เนี่ยจะบินกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตลอดตลอดเลยนั่นเองนะครับอ่ะยังไงแล้ววันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของ Picha Autra นะฮะแฟนคลับเมืองทองของเราก็สามารถร่วมอวยพรวันเกิดภายใต้คอนเทนต์นี้ได้เลยนะครับก็ขอให้พี่เคนนะฮะมีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้ Happy Birthday นะครับ
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.